หมากปริญ คิมเบอร์ลี่ตอบแล้วปมโพสต์ข่าวดี Cheers the gooood news ยันไม่ได้ท้องแต่เป็นข้อสรุปเรื่องสถานที่จัดงานแต่ง ทำเอาหลายคนต่างรอลุ้นฟังข่าวดี หลังจากที่พระเอกชื่อดัง หมากปริญได้โพสต์ภาพของแฟนสาว คิมเบอร์ลี่ ลงในไอจีพร้อมเขียนแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษว่า Cheers the gooood news ที่แปลว่า ดื่มให้กับข่าวดี ซึ่งมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก ล่าสุดหนุ่มหมากได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจ ในรายการสีสันบันเทิง ถึงข่าวดีที่หลายคนต่างรอฟังกันอยู่นั้น โดยพระเอกดังเผยว่า ตั้งแต่โพสต์ไปมีคนถามเข้ามาเต็มเลยว่า ท้องหรอ หัวเราะ อย่าเพิ่งคิดไปไกลถึงตรงนั้นไม่ใช่ หัวเราะ จริงๆ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเราสองคน เกี่ยวกับความคืบหน้าของเรื่องงานของเราสองคน หัวเราะ เพื่อนๆของเราก็มีการกระจายข่าวไปบอกกันบ้างแล้ว ให้เขาได้เตรียมตัว ขณะที่นางเอกสาวคิมเบอร์ลี่บอกว่าหลายๆ คนเข้าใจว่าท้อง หัวเราะ แต่คิมขอบอกเลยว่าไม่ได้ท้องนะ ข่าวดีที่ว่าคือ เราสรุปสถานที่แต่งงานได้แล้ว แต่ว่าขออนุญาตบอกต้นปีหน้า โดยรวมสถานที่ไม่ได้ใหญ่ ไม่ได้อลังการอะไรมาก แต่จะให้ความรู้สึกแบบอบอุ่น และก็เน้นคนที่สนิทจริงๆ ส่วนทีมงานยังไม่รู้เลย หัวเราะ ยังไม่ได้ข้อสรุปจริงๆ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ